บ้านพ่อบ้านใจกล้า ไปกัน พ่อบ้านใจกล้า ล้างกระเบื้องอยู่ ทางข้าวจะเป็นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกอะไรนะลูกดอกบุกเหรอ น้องมะลิดอกบุกเหรอ
ค่ะ
ดอกใหญ่เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะเริ่มเทิมใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก
เดี๋ยวน้องมะลิไปนั่งข้างๆสิลูก หันมาทางนี้เดี๋ยวเข้ากล้องดูปิด
นี่ค่ะ
<laughs> ใหญ่เท่าน้องมะลิเลยค่ะ
นิ่มมาก
จะจับลูก เหมือนมันแตก
น้องไม่แตกนะทุกคนเราจับเบาๆนะคะ
นี่ค่ะ ธรรมชาติ
มีไฟเทคด้วย
อันนี้ก็เป็นบ่อ ปลาเลี้ยงที่ เลี้ยงปลาไว้นะคะ ขึ้นบ้าน มาค่ะ อาหารปลา
นี่นะคะ
น้องทางนี้ลูก เนี่ย
โยนไปไกล
น้องวิ่งแข่งกับไอ้ตู้เร็ว เรียกกันตู้มาแล้วมาแล้ว เร็ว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  ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาใครชนะแล้ว
นั่งแล้ว นี่มาดูตู้นี่
แมวเลี้ยงเต่าจ้า ไปเดินแล้วครับ
เป็นภาพที่ระลึกถึง ตู้นี่นา ตู้กับข้าวค่ะ
มัน นั่งได้นานนะเนี่ย
นั่งได้นานมากค่ะ ดูน้องเต่า
เดี๋ยวก็ยาว
อาจจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วน้องอาจจะลงนะคะ
นอนเฝ้าเลยอ่ะ
ขุดอีกแล้วค่ะทุกคน ขุดนะคะทุกคนขุดนะคะ ขุดนะคะ ดินเต็มหน้าเลยค่ะ นี่คือการขุดดินของเต่าซูคาต้านะคะ
แม่ถมให้น้องแล้วนะลูกแล้วน้องจะขุดทำไม เอาโดนแม่ โอ้ แม่ถมให้น้องแล้วน้องจะขุดปันปืออ่ะ ฮะ
น้องขุด อย่างนี้ดินเต็มหลังเลยค่ะ
น้องหลบนะระวังดินดีดใส่หน้าลูก รุนแรงวัยรุ่น
วัยรุ่นซูกาต้า
อันนี้ก็วัยรุ่นกันนี่
วัย
รุ่นนอนเฝ้านี่
รุ่นนอนเฝ้า ระวังนะ ระวังนะน้องแมวระวังดินนะ ขุดไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว มีตังเป็นคนขุดนะทุกคนไม่ใช่น้ำโชคนะ น้ำโชคนอนแอ่งแหนงอยู่
อ้าวลูกอ้าว ขุดทำไมล่ะลูก ฮะ ครับ ครับ
พอเรียก พ่อเรียกนะคะพ่อเรียกพ่อเรียก พ่อเรียกนะคะพ่อเรียกพ่อเรียก ขุดขุดขุดแล้วก็ขุด มา
แม่น้องมะลิพากินพาเที่ยวค่ะ
บ๊ายบาย
จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ